เอามาดิผมเอามาผมพกมาด้วย เอามา5-6 ตัวอยู่ออกอะ พอได้ตีแหละ แต่ออกมีเบสผม
ระวังพี่
อันนี้มันจะไต่แบบพอเลี้ยวได้ตัวนี้มันจะลอยน้ำ เอาแล้วหมุนเลยหมุนเลยเอาสองคัน
โดนคู่ครับโดนสองคันพร้อมกันแล้วล่ะครับ
แล้ว
ปลาเจอปลาฝูงครับตอนนี้ เจอปลาฝูงก็อีลุงตุงนางเลยครับ
ตัวไม่ค่อยใหญ่ว่ะ
ตัวไม่ใหญ่ก็คือปลา มงพร้าวครับมงพร้าว
โอ้เก๋า
ไม้นู้นโดนเก๋าครับ
เก๋าตั้งเก๋าตั้ง
ไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อยโอ้เก๋าใช้สวย ชูปลาหน่อยครับ นิดนึง
ชูปลาก่อน
ผม นั่นนะครับนี่เก๋าครับ
ถ้าสักไม่เข้าน่าจะมงเยอะเหมือนกัน
นี่นะครับปลารวมนะครับ หนึ่งเข่งครับ
โอ้ยตัวเล็กนั่นอย่าถ่ายนี่
<laughs> เอาตัวอย่าปิดเลยถ้างั้น
เอาปิดไว้ปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อน
ใช่ใช่เดี๋ยว เพื่อนวิจารณ์ <laughs> เดี๋ยวชาวเน็ตวิจารณ์หมด อะไรนะฮะมีตกไหมเนี่ย
ขาขึ้นเริ่มงับขาแล้ว
นี่ครับวันนี้ไปกำพ่วนมาครับอันนี้คือปลารวมของ วันนี้ครับไปเช้ากับเย็น สมาชิกครับนาแซม
นั่งได้นั่งได้
นาต้น นูนนกรครับ
ไม่กัด ตรงนู้นมันจะกัดควันมันจะกัดนิ้วเดี๋ยว
กับผลงานปลารวม